เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะโอเค ต่อมาข้อ 3 จงหาเวกเตอร์ AB และเวกเตอร์ BA เมื่อกำหนดจุด A และ B ดังต่อไปนี้อ่ะถ้าเป็นเวกเตอร์ AB เนี่ย ถ้าเป็นเวกเตอร์ AB ข้อแรกเลยนะ ต้องเอาปลายลบต้นนะครับผม พี่ก็อ่ะจุดปลายอยู่ที่ B ก็ตั้งเลย-1 4ลบกับ0 0คือจุดกำเนิด หรือว่าจุดเริ่มต้นของเรานะ เป็น-1กับ4อ่ะเห็นไหมข้อนี้พี่ก็ได้ออกมาแล้ว AB เป็นเท่านี้อ่ะแล้ว BA ล่ะ อ่ะ BA ไม่ต้องเอาไปลบซ้ำนะ BA อาจจะเขียนได้ว่าเป็นอย่างนี้ จำได้ไหมมันคือลบ AB พี่ก็เทคลบเข้าไปเลยเป็น1กับลบ4โอเคเนอะ เรียบร้อยนะครับเทคลบไปเลยไม่ต้องไปกลัวแล้ว นะลบเลขทีเดียวก็พอ โอเคเนอะ อ่ะต่อไปหาเวกเตอร์ AB เหมือนเดิม พี่ก็บอกเอาปลายลบต้นปลายเป็นจุด B ก็3 2ลบกับ A จุดเริ่มต้นคือลบ2 1อ่ะลบกันออกมาได้เท่าไหร่5 1อ่ะ เจ้าก้อนนี้นี่แหละคือเวกเตอร์ AB เนอะทีนี้อยากได้ BA ใช่ไหม ก็นี่ไง take ลบเข้าไปของ AB ก็จะได้อะไรลบ5ลบ1เป็นคำตอบสำหรับอันนี้ เห็นไหม ก็ไม่ ได้ยากอะไรใช่ไหมประมาณนี้นะครับผม ต่อไป 3.3 อ่ะ หาเวกเตอร์ AB เหมือนเดิมปลายลบต้นก็นั่นแหละ ทำไปจนกว่าจะชินปลายคือจุด B คือลบ1 2 A คือลบ2ลบ8อ่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น ลบจะลบเป็นบวกนะลบ2บวกลบ1บวก2เป็น1 2บวก8เป็น10โอเค อ่ะ แล้วทีนี้อยากได้ BA ใช่ไหมก็นี่ไงเทคลบให้มันเป็นลบ1ลบ10โอเคเนอะ อ่ะต่อไปข้อ 3.4 ครับ อ่ะคราวนี้เป็น3สิ่งอันดับแล้วนะมี ijk แล้วมี k โผล่มาแล้วไม่เป็นไรทำเหมือนเดิมเอาปลายลบต้นเหมือนเดิมไม่มีปัญหาปลายของเราข้อนี้คือ0หมดเลยนะครับหรือว่าจุดกำเนิด อ่ะ ต้นของเราคือ1 1ลบ1อ่ะก็ลบไปตรงๆอย่างนั้นนั่นแหละ เหมือนลบเมทริกอ่ะ0ลบ1ได้ลบ1 0ลบ1ได้ลบ1 0ลบกับลบ1ได้1อ่ะ ตามนี้เลย AB คือก้อนนี้ส่วน BA ก็ยังทำได้เหมือนเดิมนะคือเทคลบให้มัน อ่ะคือเทคลบให้มันก็ได้ออกมาเป็น1 1ลบ1เป็นคำตอบ โอเคเนอะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะต่อไปข้อ 3.5 3.6 ครับ อ่ะ ยังอยู่ที่3สิ่งอันดับเหมือนเดิม อ่ะก็หาเวกเตอร์ AB ปลายลบต้นปลายคือ B คือลบ1 8 3ลบกับ A คือจุดเริ่มต้นคือ7 3 1อ่ะก็ได้ออกมาเป็นลบ1ลบ7เป็นลบ8 8ลบ3เป็น5 3ลบ1เป็น2เนอะอ่ะดังนั้นถ้าอยากได้ BA พี่ก็ take ลบให้มันโอเคเนอะ ลบของไอ้ก้อนเนี้ยอ่ะ ได้เป็น8ลบ5ลบ2นะครับโอเค ประมาณนี้เนอะ อ่ะต่อไปข้อสุดท้าย 3.6 ครับ ก็เหมือนเดิมอยากหา AB ก็เอาปลายลบต้นคือ b 2ลบ1 0ลบกับ1ลบ1 2ได้ออกมาเป็น2ลบ1เป็น1ลบเจอลบเป็นบวกลบ1บวก1เป็น0 0ลบ2เป็นลบ2อ่ะได้เวกเตอร์ AB แล้วทีนี้สุดท้ายหาเวกเตอร์ BA ครับ พี่ก็ take ลบให้มันเป็นลบ1 0 take ลบก็ไม่มีผลอะไรก็ยังเป็น0ลบ2เจอลบเป็น2อ่ะก็ ตอบเท่านี้แหละนะครับสำหรับข้อ3ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็หลักๆแล้วเขาก็อยากให้เราหา เวกเตอร์แต่ละอันเป็นนั่นแหละแค่นั้นเองว่ามีขนาดเป็นเท่าไหร่เวกเตอร์อันนี้เป็นยังไง ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข้อ4นะครับ อ่ะเขาบอกว่า กำหนดเวกเตอร์ t เนี่ยเป็นลบ1 3 u เป็น3 4 v เป็น1 2 3และ w เป็นลบ1 0ลบ7จงหาอะไร อ่ะ แป๊บนึงนะ เวกเตอร์ t ลบ 5u อ่ะ เราก็ตั้งขึ้นมา เวกเตอร์ t ก็ลอกมาลบ1 3ลบ5คูณกับ u ลอกลงมา อ่ะ เราก็จัดการให้เรียบร้อยก่อน ได้เป็นลบ1 3 5คูณเข้าไปคูณไปเลยคูณได้ไม่มีปัญหา15 20ถูกปะ ได้ออกมาเป็นลบ16ลบ17เป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองโอเคเนอะทีนี้ข้อ 4.2 เนี่ยถามต่อเนื่องเลยนิเสธของเวกเตอร์ t ลบ5เวกเตอร์ u นิเสธก็คือก็ใส่ลบเข้าไปแค่นั้นเองนะเป็นลบของลบ16ลบ17หรือว่าเป็น16 17นั่นเอง ไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรแค่นี้แหละ เขาอาจจะใช้คำศัพท์โบราณนิดนึงแต่ว่า ก็นิเสธก็เคยเจอในตรรกศาสตร์แล้วใช่ไหม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ต่อมาข้อ 4.3 เนอะ 4.3 4.4 มา 2v 2 เวกเตอร์ v ลบเวกเตอร์ w อ่ะก็ลอกเลย2คูณ1 2 3ลบกับเวกเตอร์ w คือลบ1 0ลบ7อ่ะคราวนี้ก็ลบเลขเหมือนเดิมอ่ะเราคูณเลขก่อนเข้าไปเป็น2 4 6ลบกับลบ1 0ลบ7เพราะฉะนั้นจะได้ออกมาเป็นลบเจอลบเป็นบวกนะ3 4ลบเจอลบเป็นบวกนะ13โอเคเนอะเพราะฉะนั้นข้อนี้นิเสธก็คือใส่ลบให้มัน3 4 13เพราะฉะนั้น ข้อนี้จะได้คำตอบมาเป็นลบ3ลบ4และลบ13นั่นเองเห็นไหมตอบแล้ว2ข้อง่ายๆแป๊บเดียวเองเห็นไหมแทนค่าตอบแล้วเหมือนลบเวกเตอร์เหมือนลบเมทริกซ์ปกตินิเสธก็คือใส่ลบให้มันนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะ พวกนี้ก็ยังถือว่าไม่มีอะไรมากนะสำหรับข้อ4ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นิเสธคือลบนะไปอ่านไปท่องๆกันดูแล้วก็ฝึกทำบ่อยๆเดี๋ยวทำได้ข้อไอ้พวกนี้น่าจะมีปัญหาแค่เรื่องบวกลบเลขแหละ อาจจะเมาๆนิดนึงไม่เป็นไรนะครับฝึกๆไปเดี๋ยวทำได้โอเคเรียบร้อยครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กดปุ่มกระดิ่งให้ดังกรุงกรุงกริ๊งกริ๊งตอนความรู้เรื่องใหม่มา ไหนล่ะปุ่มกระดิ่ง อ๋อนี่ไง เย้เจอแล้ว กดสิคะ